สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศนะครับผม ที่ไปทำงานหาเงินหาทองกลับบ้านเฮาครับ ขอให้พวกพี่ทุกท่านนะครับผม หมานหมานร่ำร่ำรวยรวย เอาเงินเอาทองกลับบ้านเฮาหลายๆ เด้อครับ และก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาเว้าประเด็นคือเก่าครับ ตอนแรกหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไม่สนใจนะ ใช้คำว่าไม่สนใจและก็ไม่ให้ค่านะครับ เพราะว่าผมก็ดูแล้วอ้างอิงทุกอย่าง เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมองเหตุและผลก่อนถึงจะเชื่อได้ การที่เราจะเชื่ออะไรสักอย่างในโลกโซเชียล เราต้องพิจารณาให้ดีก่อน หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เลยปล่อยผ่านมาสักพักใหญ่ เพราะข่าวตัวนี้ผมก็เห็นหลายๆ ท่านก็เอามาเว้า ช่องหลายๆ ช่องก็เอามาพูดแล้ว จนมื้อนี้ผมปล่อยคลิปไปเมื่อเช้า ใช้คำว่าปล่อยไปเมื่อเช้า เรื่องหล้าน้อยนี่ละ ก็มี FC ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ว่า อันนี้คือมาคอมเมนต์ช่องผมนะว่า ดังอย่างไรถึงไม่ติด 1 ใน 10 มา ผมก็เลยว่า เอ้า จากที่เราไม่พูด แต่เขามาถามไง พอเขามาถามปุ๊บ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ต้องมาพูด แม่นบ่ครับพี่น้อง สิ่งนี้คือตอนแรกผมไม่ได้เกี่ยวกับผม ผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าการอ้างอิงไม่มีที่ไปที่มา ไม่มีเหตุและผลประกอบ พอเมื่อมื้อนี้เมื่อเช้าผมโพสต์คลิปไปปั๊บเมื่อเช้า ก็มีท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ อันนี้ไม่ได้ว่าเพิ่นเด้ แต่ผมอาศัยว่าในฐานะมาคอมเมนต์ในช่องผม ผมก็ต้องออกมาพูดเพื่อความกระจ่าง ตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่าครับผม สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าให้ฟังว่า คำถามนี้คือคุณบอกว่าดังอย่างไรไม่ติด 1 ใน 10 คำตอบก็คือ หนึ่ง ข้อแรกคือ ใครเป็นคนเรียงลำดับ ใครเป็นคนจัดลำดับ ข้อนี้ต้องเอามาให้ผมดูก่อน พอเอามาให้ผมบ่ได้ แม่นบ่ครับ ไม่มีที่ไปที่มา ถามว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดต้องเชื่อไหม คำว่าไม่ติด 1 ใน 10 คืออะไร ที่ไปที่มาไม่มี ตัวตนไม่มี แล้วเป็นสื่อที่อ้างอิงได้ไหม แล้วเป็นสื่อที่เชื่อถือได้ไหม ข้อต่อมานะครับ เพราะสื่อไม่มีที่ไปที่มา แล้วหัวข้อก็ไม่มีที่ไปที่มา ถามว่าผมจะเชื่อไหม ผมไม่เชื่ออยู่แล้ว แล้วผมเชื่อว่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฟังดีๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีเป็นบุคคลที่มีสติปัญญาและความฉลาด พิจารณาอันไหนถูกอันไหนผิดได้ ผมใส่คำนี้เลยนะ สิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดเขาพิจารณาได้ ข้อต่อมาครับผมพี่น้อง การที่คุณมาจับลำดับ แล้วคนที่ไปเชื่อ ใช้คำว่า ฟังดีๆ นะครับ ผมบ่ได้ว่าไผ ผมใช้คำว่า คนที่ไปเชื่อในลำดับการเรียงลำดับครั้งนี้ คือเจ้านี่ <laughs> เอาอนุญาตพูดแบบตรงๆ นะ ภาษาแถวบ้านเขาว่ากัน ก็เอิ้นคนบ่ได้หนังสือ การที่คุณไปเชื่อข้อมูลอ้างอิงนี้ เจ้าบ่ได้หนังสืออีหลี คือคุณไปเชื่อสิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้ พิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้ พิสูจน์ด้วยหลักฐานไม่ได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง แต่เจ้าเลือกที่จะเชื่อ แสดงว่าเจ้านี่อ่อนไหวต่อโลก คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่ไม่พิจารณาที่ไปที่มาด้วยเหตุด้วยผล การที่คุณจะจัดลำดับให้ได้แบบนี้ คุณหนึ่ง คุณต้องไปดูหนึ่ง คิวงาน อย่างน้อยคุณต้องไปดูคิวงานก่อน คิวงานการจ้าง สอง คุณก็ต้องไปดูศิลปินในวง ดังระดับไหน คิวงานศิลปิน ศิลปินในวงมีงานขนาดไหน การปล่อยเพลงปล่อยซิงเกิล ติดลำดับไหม นี่ก็คือคุณต้องยกคะแนนหนึ่ง คิวงาน คิวงานเยอะเจ้าก็ติ๊กให้คะแนนไป 5 4 3 2 1 ไป สอง ศิลปินที่ปล่อยเพลงปล่อยซิงเกิล เจ้าก็ต้องเบิ่งว่า อ้าว ปล่อยแล้วติดลำดับหนึ่ง หนึ่งมาแรง สองมาแรง สามมาแรง เจ้าก็เรียงลำดับให้คะแนนมา 5 4 3 2 1 อ้าว ติ๊กไป วงใดได้ส่ำใดส่ำใดปุ๊บ สาม ยอดผู้ชม เจ้าต้องไปเฮ็ดคือวิจัยไหม ถ้าคุณไม่เรียน ไม่เคยเรียน ไม่เคยเรียนปริญญาตรี หรือคล้ายๆ ว่าการทำวิจัย คุณจะไม่เข้าใจคำนี้ คุณก็จะเชื่อคนไปทั่วทีปทั่วแดนนะ บ่ใส่สติปัญญาพิจารณา การทำวิจัยคือการทำวิทยาศาสตร์เชิงไม่ถึงว่า ถามว่าลึกไหม ก็ไม่ถึงกับลึก แต่เชิงที่ว่าสามารถพิสูจน์ทราบได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง วิจัยเบื้องต้น ใส่คำว่าคำนี้ดีกว่า การทำวิจัยเบื้องต้น คือคุณต้องไปติ๊กเลย แต่ละงาน เหมือนคุณไปสำรวจยอดคนนี่แหละ ความคิดเห็นนี่แหละ คน 1,000 คน แล้วคุณก็เอามาเฉลี่ย อันนี้กันคุณก็ไปติ๊กว่า 1 เดือน ใส่คำว่า 1 เดือน จะไปติ๊กเลยหน้างานเลย หรือไปขอยอดซื้อบัตรเข้าชมเนี่ยละ แต่ละวง เจ้ากระจายไปเลย สมมุติว่าวงหมอลำมีอยู่ 20 วง เจ้าใช้การทำวิจัยเลย ให้คนไปสำรวจ 20 วง 20 คน ไปขอยอดมาแต่ละงาน เจ้าไปสำรวจมาเลย แต่ละงาน สมมุติว่าสาวน้อย งานนี้ 10,000 คน เจ้าก็ติ๊กให้เขา 1 เดือน ได้ยอดเท่าไหร่ เจ้ามาสรุป ไผสูงสุด อ้าว ให้ไป 5 4 3 2 1 ค่าเฉลี่ยลงไป เกณฑ์ 100,000 คนต่อ 1 เดือน สมมุติ เจ้าก็ให้ห้า เกณฑ์ 80,000 คน เจ้าก็ให้สี่ เกณฑ์ 60,000 เจ้าก็ให้สาม จังซี่นะ ก็ไล่ลงมา ไล่ลงมาแบบนี้ ทำแบบให้มันละเอียดไปเลย แล้วค่อยมาประกาศ แม่นบ่ครับ FC ที่เข้าไปเชียร์ไปดูแต่ละงานเท่าไหร่ อย่างน้อยเป็นอย่างต่ำ แม่นบ่ครับ ปั๊บ ไปดูยอดรายได้ เจ้าก็ต้องไปเบิ่งนำเด้ เพราะว่าเป็นหยัง รายได้ แล้วก็ไปเบิ่งอิหยังอีก ไปดูกิจการในวง การทำวง การจ้างงาน เจ้าก็ต้องไปติ๊กมาให้หมด เฉลี่ยมาให้หมด เฉลี่ยแล้วก็ไล่ลำดับติล่ะ จ้าง 1 เดือนจ้างเต็มเอาไป 5 คะแนน แม่นบ่ครับพี่น้อง ก็ติ๊กติ๊กมา หรือไม่คุณไม่เอารายเดือน คุณก็เอารายปีเลย เพราะแต่ละงานเขามียอดของเขาอยู่แล้ว รายปี อ้าว ทีนี้ 1 ปีมีงานกี่งาน เป็นหยังคือว่าต้องว่าตัวนั้นมันเป็นวิทยาศาสตร์อ้างอิงได้ เป็นหยังคืออ้างอิงได้ อ้างอิงได้ มันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ ไม่ใช่หลักฐานเชิงสมมุติ สมมุติคือความคิด ความคิดคือการจินตนาการของเรา อันนี้คือตอบคำถามผู้เพิ่นถามผมเด้อครับ ว่าดังยังไงไม่ติด 1 ใน 10 แล้วอย่างน้อยสุดท้ายคือการที่วงไหนที่ไปไสคนฮู้จักเมิดวง กับคนไปไผวะ หมอลำไผ ไผมาฮ้อง คุณก็ต้องพิจารณาว่า ถ้าไม่ดังจริง คนคือสิฮู้จัก คือสิบ่ฮู้จัก สมมุติว่าวงนี้ดังมาก แต่คนรู้จัก คนในประเทศไทยรู้จักคนในวงสามคน ที่เหลือไผวะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้เว้าเข้าข้างเนี่ย อันนี้คือที่พวกเรารู้เพราะอะไรเลย ก็ดังจริงไง เขาถึงรู้จักคนทั้งหมดไง วงนี้ อ้าว คนฮู้จัก ย่างไปก็ฮู้จักหมด ฮะ แล้วสุดท้ายคุณก็อย่าลืมว่าให้คะแนนผู้บริหารด้วย ผู้บริหารยังไงคนรู้จักคนในวงทั้งวง การอยู่ดีกินดี คุณก็ต้องให้คะแนนพิจารณาดีๆ บ่แม่นไปเรียงลำดับทั่วทีปทั่วแดน เว้าเดาเว้าดาน อย่างน้อยคุณก็ต้องดูว่าดังไม่จริง คืออย่างน้อยคือดูค่าเฉลี่ยแต่ละงาน หรือไปสรุป 1 เดือนมีคนเข้าเบิ่งวงนั้นกี่วง กี่คนในการเข้าชม ถ้าบ่ดังบ่ดีคนเขาบ่ไปเบิ่ง แม่นบ่ครับพี่น้อง คำว่าที่คุณบอกว่าดังยังไง นี่ไง ผมถึงบอกว่า ดังยังไง คุณก็ไปสรุปมาติล่ะ แต่ละงานมีกี่คนหนึ่งงานเนี่ย สรุปมาเลย หนึ่งงานมี 10,000 คนก็ติ๊กติ๊กติ๊กไว้ การที่คนไปดูเยอะแสดงว่าคนมันดัง ผมถึงบอกว่าถ้าไม่ดังจริง เขาบ่นั่งรถข้ามจังหวัดไปเบิ่ง แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าบ่ดังอีหลีเนี่ย อยู่คนละตำบลเขาก็บ่ไปเบิ่ง บ่ดังอีหลีอยู่ห่างกันคนละอำเภอ เขาก็ไม่ไปดู นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ให้คุณคิดอย่างนั้น ตอนเนี้ยจักไผมาสำรวจยอด ผมก็ยังบ่ฮู้ ใช้หลักฐานการวิเคราะห์หรือการสรุปยอดมาจากไหนก็ไม่รู้ เอาเกณฑ์ไหนมาเป็นมาวัด เหมือนการวัดเกณฑ์ความดี เอาเกณฑ์ไหนมาวัด เกณฑ์ความดี ดีตรงไหน ดีไม่เคยทำผิดทั้งปี ไม่เคยทำผิดตั้งแต่เกิด หรือไม่เคยทำผิดเป็นอาทิตย์ คุณจะเอาเกณฑ์ไหนคุณก็ว่ามา แม้กระทั่งการวิเคราะห์นักเตะยอดเยี่ยมประจำอาทิตย์ประจำสัปดาห์เห็นไหม เขาก็ยังเบิ่งว่าคนไหนที่ได้คะแนนเฉลี่ยแต่ละแมตช์ดี ค่าเฉลี่ย แล้วเขาก็มาสรุปว่านักเตะดีเด่นประจำจังหวัด เห็นไหม เขานี่ ฝรั่งเขาเฮ็ดจังซี่ การที่คุณจะมาบอกประกาศว่าวงนั้นวงนี้ได้ลำดับนั้นลำดับนี้ จะเอาเกณฑ์ไหนมาวัด ไอเนี่ยที่พูดมาไม่ได้สำคัญเลยเนี่ย ไอ้สำคัญที่ไอ้คนเชื่อ เจ้าคือไปเชื่อ <laughs> โอ้ ข่อยเมื่อย ถ้าคุณยังเป็นคนอย่างเงี้ย คุณก็จะโดนเขาเป่าหัวบ่หยุด ผมบอกแค่นั้นละว่า ถ้าคุณยังเป็นคนแบบนี้ ถ้าคุณไม่ฟังผมที่ผมพูดมาทั้งหมด หรือเจ้าบ่เคยวิเคราะห์จุดนี้ เจ้าก็คือจะถืกเขาตั๋วไปเรื่อย อันนี้คือที่หนุ่มอุบลคนเอ็ดตอบนะครับ ว่าทำไมเขาถามอย่างนี้ แต่บางครั้งบางสิ่ง สุดท้ายแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาพูดในเชิงเล่นหรือเชิงจริง แต่ถ้าเขาพูดในเชิงจริง ผมหนุ่มอุบลคนเอ็ดก็ในฐานะคนเป็นแอดมินช่อง เจ้าของช่องก็ขออนุญาตตอบ แต่ถ้าเราเว้าแซวก็แล้วไป แม่นบ่ครับพี่น้อง ทุกท่านที่เข้ามาชมต้องฟังให้จบนะ บ่แม่นว่าฟังเอาหัวกะทิ หัว อ่านบรรทัดสามบรรทัดแล้วก็ไป บ่แม่น ต้องฟังให้จบ นี่แหละครับผม การที่เราจะเชื่อใครสักคน คุณก็ต้องเอาข้อมูลอ้างอิง เหมือนที่ผมบอกว่า เอ้า หล้าน้อยดัง ดังไง เอา การที่ผม สมมติว่าผมบอกผมดัง ผมย่างไปตลาด บ่มีไผฮู้จัก ถามว่าดังบ่ อันนี้หล้าน้อยไปตลาด คนฮู้จัก แสดงว่าเขาดังนะ คนถึงรู้จัก แม้กระทั่งดาราแต่ละช่องเนาะ ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ก็ซ่างแล้วแต่ เขาเดินมาเราจำได้ นี่คือดารานะ นี่คือดัง ดังจนคนรู้จัก แต่ถ้าคนไม่รู้จักเขาเรียกไม่ดัง แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือเหตุและผลการวิเคราะห์ บ่แม่นว่า เอ้ย ดังอะ เจ้าไม่เชื่อ ประเด็นที่ผมกำลังพูดตอนนี้คือ การที่บุคคลคนนั้นที่พวกคุณไปพูดไปแชร์กันว่าทำไมไม่ติด 1 ใน 10 เจ้านั่นไปเชื่อจากจังใดก่อน การที่คุณยังเป็นคนอ่อนไหว ไม่พิจารณาที่ไปที่มาให้ดีอ่ะ คุณก็จะเหมือนอ่ะ ผมว่าแหละ พูดยังไงให้คนชมก็พูดแล้วยังไงคนด่า หลายๆ ท่านก็ฮู้อยู่แล้วว่าคือไผ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละผมอยากจะฝากพิจารณา FC หลายๆ ท่าน หรือใครที่จะไปเชื่อใครสักคนให้เจ้าเบิ่งเหตุและผลด้วย บ่แม่นว่าอยู่ซื่อไปเชื่อ ใช่ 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 แล้วก็เชื่อเลย ทั้งๆ ที่บ่มีฮอดหัวข้อที่ไปที่มา ไอ้คนที่พูดมันยังไม่เผย แต่ถ้าเผยที่ผมไม่เคยเห็นก็แล้วไป แต่สำหรับผม ผมไม่เห็นนะว่าใครเป็นคนโพสต์ แล้วไอ้เข้าใจอยู่ว่าก๊อปมาโพสต์น่ะ แต่ตรงหัวกระดาษเนี่ย คนที่เป็นคนผู้เขียนเนี่ย ใครเป็นผู้เขียนแค่นั้นแหละ ถ้าผมรู้ผมก็จะไปถามว่าเจ้าเอา เอาไอ้ข้อมูลตัวไหนมาอ้างอิง ขอแจงที่ไปที่มาด้วย ถ้าคุณแจงไม่ได้ก็คือแค่นั้นแหละ คือคุณเป็นคนหลอกลวง หลอกลวงเพื่อยอดวิว ทำอย่างนี้อยู่ไม่นาน ผมบอกแค่นั้นแหละ การที่คุณอยากทำให้คนติดตามอะ หรือแม้กระทั่งเปิดเผยข้อมูลการจ้าง เห็นไหม มีหลายช่องเขาก็อ้างอิงจากข้อมูลบวกลบบ่เกิน 10,000 เนี่ยมันยังน่าเชื่อถือ แต่เนี่ยคุณกูไม่มีข้อมูลอ้างอิงอะ แล้วประเด็นคือที่ผมบอกเสมอว่า คุณไปเชื่อ ไอ้คนไปเชื่อนี่จะเอา <laughs> โอ้ย จักสิว่าจั่งใด คันผมพูดไปเจ้าก็สิบ่ฟังดอก เพราะว่าแค่เรื่องนั้นอ่ะ เจ้ายังไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลอ้างอิงมาจากไหน คุณยังไปเชื่อแล้ว แสดงว่าท่านก็น่าคิดครับผม สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ฝากไว้ คลิปนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขออนุญาตตอบคำถาม มี FC ท่านคอมเมนต์มา ผมก็เลยว่าอ่ะ ถ้าเราไม่พูดก็ไม่จบ เราก็ขออนุญาตพูด ในมุมมองของช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด เว้าด้วยเหตุด้วยผล บ่แม่นว่าเว้ามั่วๆลอยๆ ฮ้ายไปฮ้ายมาบ่แล้ว การที่เราใช้เหตุผลที่ไปที่มาคุยกัน มันจะดีที่สุดครับ สุดท้ายท้ายสุดขอให้ FC ทุกท่านที่ดูจนจบคลิป ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮง แม้กระทั่งท่านหลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมไม่จบคลิปก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามาให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านครับ สุดท้ายท้ายสุดขอพี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย รวย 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 ตลอดไปครับผม สวัสดีครับ